อืมช้างช้าง
เหรอ ช้างช้างร้องยังไงล่ะครับ มองมองแม่สิครับลูก
ช้างช้างช้างไม่เคยเห็นช้างหรือเปล่า
มอง มองแม่ลูก
ช้างแต่ตัวไม่เบาจมูกยาวๆเรียกว่างวงเขี้ยวข้างงวงเรียกว่างามีหูมีตาหางยาว
แล้วร้องเพลงอะไรได้อีกครับลูก
I got a funny one for you.
เหรอมีเหรอ ไหนร้องสิครับ
ช้างช้างช้างไม่เคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างแต่ตัวไม่เบาจมูกยาวๆเรียกว่างวงมีเขี้ยวข้างงวงเรียกว่างามีหูมีตาตูดเหม็น
ใช่เหรอ
ใช่มันตลก
มันตลกเห รอ
Okay, uh, I got another one.
อ่าเพลงอะไรลูก
อยากมีพี่สาวพี่เป็นพี่สาวอะไรไหมครับคนเดียวมันหนาวอยากมีพี่สาวเลยจบ
ดังๆสิลูก
โอเคอยากมีพี่สาวพี่เป็นพี่สาวอะไรไหมครับคนเดียวมันหนาวอยากมีพี่สาวเลยจับอยากมีพี่สาวจริงๆก็พี่สวยพี่น่ารักเป็นคนใจดีเป๊ะถึงแล้วผมมักก็เลยพอดีถึงแต่เล็กถึงแต่น้อยหาแต่เห็นได้ดูเขาสิผมก็เลยเป็นเขาเป็นน้องชาย
จะดื้อไหมอ่ะ
ไม่ดื้อ
จะไม่ดื้อ
จะไม่ดื้อ
จะไม่อ้อน
จะไม่อ่อน
จะไม่เอาแต่ใจ
จะไม่เอาแต่ใจไม่
ง่วง
ไม่ง่วง
จะไม่หิว
จะไม่หิว
จะแต่งตัวไว้
หัวไว้ไว้
ตกลงนะ
ตกลงนะตกลงนะหาแต่เห็นเดียวเขาที
ถ้าเป็นน้องชาย
เพิ่ง
รัก
หันเป็น
เอ๊ะลองได้ไหมเนี่ย
That's the end.
ฮะ
That's the that's the last one.
อ๋อเหรอ
ครับ
แล้วมันเพลงอะไรอีกอะลูก อะไรอะไร
Um.
พัดลมอะไรนะ ใครใครอะไรนะ
โอเค ใครๆจะไม่รักผมขนาดพัดลมใส่นั่นเลยมาจะกินครับสมเลยอันนี้กินครับสมเลยเอ้ยเอ้ยจะไม่รักผมเอ้ยเอ้ยจะไม่รักผม
เก่งมาก
ใครๆจะไม่รักผมขนาดพัดลมใส่หน้าเลยมาจะกินครับสมเลยมาจะกินครับสมเลยเอ้ยเอ้ยจะไม่รักผมเอ้ยเอ้ยจะไม่รักผ ม
เก่ง
ใครๆจะไม่รับผมขนาดพัดลมใส่หน้าเลยมันยืนยืนสามสามสี่มันยืนสามสามสี่เอ้ยเอ้ยจะไม่รักผมเอ้ยเอ้ยจะไม่รักผม
อืม
ใครๆจะไม่รักผมขนาดพัดลมมาใส่หน้าเลยมันจะกินกับสามสี่มันจะกินกับสามสี่เอ้ยเอ้ยจะไม่รักผมเอ้ยเอ้ยจะไม่รักผม
โอเคพอแล้วลูก งั้นลูกท่อง ท่องอะไรนะ เอ บี ซี ที่มันเป็นเพลงน่ะ มันร้อง
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z. Now I know my A B Cs. Next time, won't you sing with me?
แล้วกอเอ๋ยกอไก่ละได้ไหมอะ
ไม่ได้
ทำไมอะลูก
อ่านซิงไม่ได้
มันยากมากเหรอ
ครับ
ไหนพูดตามแม่ได้ไหม กอเอ๋ยกอไก่
ก็เอ๋ยกอไก่
ขอไข่อยู่ในเล้า
ขอไข่หนูในเรา
ขอขวดของเรา
ของขวดของแล้ว
คอควายเข้านา
หาไข่เข้านา
คอคนขึงขัง
คงคงขุงขัง
คอละคังข้างขวา
คัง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 กัง
งองูใจกล้า
กะนุงไรกา
จอจานใช้ดี
กะกวนสวยหน่อย
ฉอฉิ่งตีดัง
ชอชิงลอยดิง
ถ้าลูกเล่นแม่จะไม่ถ่ายแล้ว นะ
Okay, I want that.
ฉอฉิ่งตีดัง
ชอชิงตีดัง
ชอช้างวิ่งหนี
ชอช้างวิ่งหนี
ซอโซ่ล่ามที
ชอชูล่างชีบบิม
ชอกระเชอคู่กัน
ชอกันแชร์คู่กัน
ยอหญิงโสภา
ชอหญิง
ดอ
ผ้า
ดอชฎาสวมพันธ์
สพันดาผลจัน
ตอประตัก หุน
ตะบันดา
หุนหัน
ตะบันดาหนหัน
ถอฐานเข้ามาลอ
ทนทันเข้ามาลอง
ชอนางบุญโทหน้าขาว
สมุนสมุเจ้าฐาน
ทอพุทธเฒ่าเดินย่อง
พอพันเท่าหรือนอน
นอเณรไม่มอง
นอนเองไม่มอง
ดอเด็กต้องนิมนต์
ตอนเด็กต้องมีนิมนต์
ตอเต่าหลังตุง
ตัวแถวหลังตุน
ถอถุงแบกขน
ทอถุงแบกของ
ทอทหารอดทน
ทอท่านหากอดทน
ธอธงคนนิยม
ทนทนทนยง
นอหนูขวักไขว่
หนูขวักไขว่
บอใบไม้ทับถม
ทำไมไม้ทับถม
ปลอปลาตากลม
ตัวปลาตั้มกลม
ผอผึ้งทำรัง
พอพิมพ์ทำรัง
ฝอฝาทนทาน
พอฝาทองตัง
พอพานวางตั้ง
พอพานว่างตั้ง
ฟอฟันสะอาดจัง
พอพรอาอาจัน
พอสำเภากลางใบ
พอให้หาขังไก
มอม้าคึกคัก
ธมาคึกคัก
ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่
กระยักคิ้วใหญ่
รอเรือพายไป
เลยภัยไป
ลอลิงไต่ราว
ลิงไปเบา
วอแหวนลงยา
ระหว่างลงเรือ
ศอศาลาเงียบเหงา
สุสลาเรียบเหนียว
ษอฤๅษีหนวดยาว
พระสันสีหนวดยาว
สอเสือดาวคะนอง
กระสือเสือเต่าก็นอง
หอหีบใส่ผ้า
พระชีใจพอ
ลอจุฬาภาคผยอง
เราเจียภาพเขยร่อง
ออ่างเนืองนอง
นั่นหนา
ฮอนกฮูกตาโต
หัวตัวผีใช่ไหม
ใช่เหรอ
ไม่ใช่ again
ฮอนกฮูกตาโต
ฮอนฮูตาโต
โอเค โอเคนะครับอ่ะสวัสดีครับทุกคนก่อน
สวัสดีครับทุกคน
อันไปแล้วครับ
ไปแล้วครับ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ